พวกเราอยู่กันที่ เชียงใหม่ ไป go มากัน เราชอบกินอันไหน หนึ่งสองสาม เฮ้ย จมูกชนกัน เนื้อน่ากินมาก กิวสเต็ปลอยแล้วก็มี tenderloin ทุกคนประเด็นก็คือ
พ่อขายใครนะ
มัน portion อะ1-2 คน แต่เราอะสั่งอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง แล้วก็ปลาหิมะอีกหนึ่ง หมดไหม จานแรกของเรานะคะ ก็คือสปาเกตตี้ของน้องเลน เราเอาเป็นแบบ ไม่ใส่ชีสนะทุกคน อร่อยไหมคะ มันจะเปรี้ยวๆนะคะ เป็นซอสมะเขือเทศที่เปรี้ยวๆไม่เลี่ยนอร่อย มันฝรั่งคืออะไรน่ากินมากเลยอ่ะ ดูดิ หอมมาก มันไม่ใช่มันฝรั่งอ่ะ ตัวเนี้ยก็คือซอสกระเทียมซิลิเลีย อร่อยอ่ะ ไม่เคยกินอ่ะ เหมือนนมข้น แต่มีกลิ่นกระเทียมที่ไม่เลี่ยน และนี่คือ tenderloin ของเรา ทุกคน มันใช่มาก เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะ มันนุ่มมากเลยอ่ะ กินอ่ะแค่เนี้ยพอข้าวไม่ต้อง อร่อย ลองกินไหมคะ
Striploin medium rare พอดีเป๊ะมีซอสแล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วมาให้ขอกินเปล่าๆก่อน ชอบมาก ย่างมากำลังดีเลย
อร่อยมากเลย double cheesecake นะคะทุกคน คือเนื้อเค้กนุ่มมาก แล้วด้านในเนื้อครีมเขาก็คือแบบ มันจะเบาๆ ไม่เลี่ยน อร่อยอ่ะ หอมชีส ที่พักในเมืองของเรารอบนี้นะคะ เราเลือกมาพักกันที่ Moose Hotel นะคะ สาขาไฮเวย์ค่ะทุกคน มันก็จะอยู่เยื้องๆตรงข้ามกับเซ็นทรัลเชียงใหม่เลยนะคะ จะบอกว่ามันสะดวกสบายมากสำหรับใครที่จะมานอนทำธุระในเมืองอะไรเงี้ย อย่างเรามานอน1คืนเราก็เลยเลือกมานอนที่นี่ แล้วก็เป็นห้อง Family นะคะทุกคน ห้อง Family คือจะมี King Bed 1 เตียงนะคะ แล้วก็เป็นเตียง2ชั้นให้อีก2อันเลยอะทุกคน เราสามารถนอนกันได้สบายเลยนะคะ แล้วก็ มาสคอตของเขาก็คือมูสตัวนี้เขาขายด้วยนะทุกคน <laughs> เนี่ยแหละค่ะ ก็คือถ้าใครสนใจนะคะ หรือแวะเข้ามาทำธุระในเมืองก็มาพักกันที่นี่ได้นะ ห้องอาหารสวย อาหารอร่อย แล้วก็โรงแรมโอเคเลยค่ะ อันนี้ก็คือร้านอาหารของโรงแรมนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเขาจัดออกมาได้สวยมากๆเลยนะ แล้วก็มีค็อกเทลข้างล่างด้วย เป็นมินิบาร์ให้เรานั่งนะคะ ส่วนหน้าวันนี้นะคะ เราแต่งองค์โดยช่างเอมมี่ค่ะ ก็คือได้เพื่อนแนะนำมานะคะ เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้ถ้าใครมาเชียงใหม่นะคะ ลองติดต่อช่างไปได้เลย สวยไหม สวยไหมคะแบบนี้สวยไหม สวยไหมคะ
I was no longer a child, but I was no closer to understanding what love really was or why the world made such a big fuss about it. Then 8 years ago, I met you. And in a world of black and white and gray, I saw color for the first time. Loving you has been the most rewarding endeavor of my life.
I love you more than words can say, and I will spend the rest of my life showing you just how much I love you, baby.
From the bottom of my heart, I wish you both nothing but happiness. May your day be filled with love, laughter, and a bond that grows stronger with every step this journey.
แล้ววันนี้เราก็มาพักกันที่La Lanna ค่ะทุกคน เป็นครั้งแรกที่หนูได้ขึ้นมาที่นี่นะคะ จะบอกว่าอากาศดีมาก หนาวเหมือนกันนะ 23 ได้ ก็คืออากาศเย็นๆสบายเลยนะคะ ก็มีเสียงน้ำตกด้วย คิดว่าก็คงจะอยู่กันแต่ในเมืองแล้ว เดี๋ยวขอหาอะไรทำให้ลูกก่อน แต่ว่าไปดูโรงแรมกัน
ตอนนี้ไม่เหนียว ตอนนี้เหนียว ตอนนี้ชอบกัดคุณ
อร่อย La Lanna นะคะ ก็คือจะอยู่ตรงแม่ออนอ่ะทุกคน มันชิลมากแล้วก็อยู่บนเขานะคะ แต่ที่สำคัญก็คือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย ก็คือต้องใช้ Wi-Fi แล้วก็ติดต่อกันแบบทางไลน์อะไรอย่างงี้แทนนะคะ เขาก็จะให้จอดรถด้านหน้ารีสอร์ทเลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถเข้าไปส่งที่ห้อง ห้องเราได้ชื่อว่า อ่านให้ฟัง The Park of the Wind ไปห้องพักกัน วงกลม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  Good morning ค่ะทุกคน และนี่ก็คืออาหารเช้าของเราพร้อมกับความหนาวที่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาใส่ในเมืองไทยนะคะ ดีใจมากทุกคน แล้วก็อาหารเช้าของเราจะเป็นข้าวต้ม ของน้องเนนก็จะมีข้าวเหนียว แล้วก็ไก่ปิ้ง แล้วก็ผลไม้ค่ะ Good ไหม Good <laughs> คืนที่3ของเรา Woo Ma Ca Moo ไปค่ะ จ้าฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมาพา room tour กันนะคะ กับห้องมะเหล่า มาเหล่า มาเหล่า <laughs> ของที่ Woo Ma Ca Moo นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูห้องกันจะบอกว่าห้องน่ารักมากทุกคน คนอยู่ก็น่ารักมาก มาเร็ว นี่ และนี่ก็คือโซนห้องครัวเล็กๆของเราภายในห้องนะคะ ทุกคนจะบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะเขาทำเป็นสัดส่วนเยอะมาก มีที่ล้างจาน มีเครื่องทำน้ำแข็ง แล้วก็มีน้องตู้ปลาด้วย ทำครัวได้ด้วย ทำอะไรกินดีวันนี้มามา
ไม่ได้ ไม่ได้
นี่นะคะ แล้วก็จะออกมาก็จะมีโต๊ะให้นั่งรอตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็คือโซนห้องน้ำของเรานะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นแบบเห็นธรรมชาติมากๆ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะ ที่จะเป็นอ่างอาบน้ำเป็นชักโครกนะคะ ทุกคนแล้วก็ มีตรงนี้ด้วย แซนแจน เป็น อ่างอาบน้ำนะคะ และไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ทุกคนนั่นก็คือการแช่ออนเซ็น วิวอย่างนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของ ระเบียงด้านนอกนะคะ เอาไว้นั่งทานชาบู กัน เราก็ฟังเสียงน้ำตกไปด้วย มันดีมากๆเลย และนี่ก็คือเตียงนอนอันมินิมอลของเรานะคะทุกคนก็คือตั้งอยู่บนพื้นอย่างนี้เลย จะบอกว่ามันดีมากเพราะเราชอบมาแบบนี้นะถ้าเรนจะได้ไม่ตกเตียงแล้วไม่เจ็บติ๊ง มากมาก อีกอย่างหนึ่งนะคะ ห้องพักเขาก็จะมีบาร์โค้ดแบบนี้ให้เราสแกนเวลาสั่งอาหารใช่ป่ะทุกคน ที่สำคัญคือเราไม่ต้องติดต่อกับคนเลยอะเราก็แค่เข้าไปแล้วหน้าแอปเขาอะก็จะมีให้เลือกเครื่องดื่มของเขาแล้วก็อาหารของเขาทั้งหมด เราก็แค่กดเลือก add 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 แล้วก็กดสั่งออเดอร์แล้วก็ใส่ลงไปว่าให้มาส่งที่ห้องอะไร แค่นี้ทุกคน จบ และนี่คือดินเนอร์ของเรา ชาบู จะบอกว่าน้ำซุปหอมมาก ไปกินกัน กินเยอะๆกินโชว์เลย คือที่ไม่เคยกินชาบูเนี่ยแล้วบอกว่าอร่อยคือน้ำซุปมันกลิ่นมันหอมเตะจมูกมากทุกคนแล้วก็เป็นสีขาวๆแบบเนี้ย มันจะ creamy ก็ไม่ creamy แต่เขาบอกว่าเป็นน้ำซุปทงคัตสึ หอมมันหอมแบบ หอมอะไรอ่ะหอมอะไรไม่รู้ <laughs> กินเสร็จแล้วเราก็ต่อกันด้วย ช็อกโกแลต <laughs> ของแบบนี้เป็น cookie and cream ของน้องเล่นเป็นช็อกโกแลตอร่อยไหมคะน้องเล่นกินหมดเกลี้ยงเลย คือชาบูอ่ะจะบอกว่าสั่งเส้นอูด้งมาใส่อ่ะกินเข้ากันสุดๆเลยอ่ะรู้สึกว่ากินป้อนน้องเล่นอ่ะ มันอร่อยมากทุกคน ดีงาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม Merry Christmas
เย้ Good morning ค่ะทุกคนเช้านี้วันนี้เราจะมาทำอะไรคะน้องเรน ปิ้งเลยนะ ปิ้งขนมปังกันนะคะเขาก็จะมีเซตมาให้แบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปิ้งขนมปังกันน้องเรนแกะกันนี้ก่อนนะคะ
รีวิวนะครับสรุปว่าเป็นที่พักที่ประทับใจมาก
ถือว่าประทับใจเลยแหละค่ะเพราะว่ามันอยู่บนดอยแม่กำปองนะคะทุกคนก็คือมันไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นโรงแรมเนี่ยจะต้องมีอะไรที่ทำให้เราอยู่ในโรงแรมได้โดยที่เราไม่เบื่อ
เขาแต่งออกมาสวยอะครับเป็น
เหมือนเรามาบ้านมากกว่าเหมือนเรามีบ้านพักตากอากาศอะไรอย่างนี้
มาอยู่บ้าน ได้ feel แบบเหมือนมาบ้านพักตากอากาศ
ใช
แล้วก็บริการดีแล้วก็เงียบได้ยินเสียง
่ น้ำตกอย่างเดียว
ลำธารน้ำตกรอบๆยุงไม่ได้เยอะมากพอกลางคืนแบบพ้น6
ใช่
โมงเย็นก็ไม่มียุงแล้ว
เพราะว่ามันหนาวเนาะอากาศดี
ใช่ แล้วก็คือมีครบทุกอย่างมีโปรเจคเตอร์ <laughs> มีทีวี cast AirPlay ได้ห้องน้ำสวยแล้วก็ออนเซ็นกลางได้ดีมาก
มีเกมด้วย
มีเกมด้วย ก็คือ Wi-Fi แรงด้วย <laughs> ทำได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะก็คือเราอะไม่ได้เลือกที่จะออกไปนั่งกินข้าวข้างนอกเลยนะคะทุกคนเราเลือกให้เขาเนี่ยมาเสิร์ฟให้ที่ห้องหมดเลยก็จะออกไปกินกันตรงระเบียงข้างนอกนะคะทั้งมื้อเย็นแล้วก็มื้อเช้าอีกวันหนึ่งก็คือจะเป็นแบบให้เราปิ้งเองทำเองก็คือยกเตาปิกนิกมาเหมือนเราไปแคมป์เล็กๆจริงๆอะมันมีจุดให้เราตั้งผิงไฟได้ด้วยทุกคนแต่ว่า
ก่อไฟย่างมัชเมลโล่
ใช่แต่เราคิดว่ามันยังไม่ได้หนาวขนาดที่เราจะต้องลงไปนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าแบบ
ยังไม่ได้ทำนะ
มากันอีกทีนึงที่มันแบบเป็นช่วงพีคของที่นี่เนาะมันก็อาจจะแบบลงไปได้บรรยากาศตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือห้องน้ำดีมาก
ห้องน้ำดีมากทุกคนที่ประทับใจคืออะไรรู้ไหม
ที่นั่งชักโครก
ดูดอกกันเลย โอ้ยใช่
ที่นั่งชักโครก
ชักโครกเป็นแบบของญี่ปุ่น
อัตโนมัติแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นระบบอุ่นในตัว
อัตโนมัติ ใช่นั่งแล้วอุ่นนะคะทุกคน
จริงๆคนคิดควรได้รางวัลโนเบลอะพูดเลย เวลาหนาวๆนี่คือแบบดีมากถ้าเกิดใครไปญี่ปุ่นช่วงหน้าหนาว
เราไม่ชอบนั่งชักโครกแล้วมันเย็นอะทุกคนมันจะทำให้เรารู้สึกไม่อยากนั่งชักโครกเพราะฉะนั้นชักโครกอุ่นสำคัญมากนะคะทุกคน ส่วนระบบน้ำที่นี่ก็ดีเป็นระบบหม้อต้มเพราะฉะนั้นมันจะร้อนเร็วมากมากและร้อนมากเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็
นั่น
อะไรอีกคะ
ดีเป็นโรงแรมที่ไม่ได้ประทับใจโรงแรมขนาดนี้ในหลายๆปีอ่ะ
จริงๆ
เบสิก
จริงๆแนะนำถ้าหากว่าใครจองมาได้ก็มาสัก2 คืนอย่างต่ำกำลังดีอันนี้เราแบบเราจองใกล้ๆแล้วมันแบบเต็มแล้วนะคะก็เลยได้แค่คืนเดียว
กำลังดี
เขามีบ้านหลายหลังหลายทางนะทุกคนลองแล้วก็เข้าเว็บของเขานะคะจะได้ไม่เจอเว็บปลอม <laughs> ต้องระวังนิดนึงนะคะก็คือเข้าแอปของเขาได้เลยแล้วก็ มี
เด็กๆก็จอยเนาะเล่นก็จอย
โอ้เด็กๆจอยได้มีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าทุกอย่างเสร็จสรรพทุกคนมันก็เลยเหมือนแบบโอเค
นั่นแหละแนะนำครับเดี๋ยวคงมาซ้ำอีกที
ที่นี่ วูมะคามู
วูมะคามู
ทุกคนจะบอกว่าอาหารของที่นี่นะคะ Woo Ma Ca Moo นะเขาจะเป็นสไตล์ home cooking ทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะ รสมือเขาอะ อร่อยมากแล้วก็ราคาถูกมากทุกคนไม่คิดว่าราคาเนี้ยจะเป็นราคาอาหารแบบ ที่พักอะเรารู้สึกว่ามันหรือเรากินที่อื่นแล้วมันแพงกว่านี้ก็ไม่รู้อย่างอันเนี้ยแบบข้าวก็80กว่าบาท100กว่าบาท120ประมาณนี้เท่านี้แล้วแบบ ราคาอาหารดีมากทุกคนไม่แพงเลย ถูกกว่าร้านอาหารอีกเอาจริงๆแล้วก็อร่อยเขาไม่ได้มีเมนูแบบเยอะมากนะคะแต่ว่าทุกเมนูอะอร่อย เป็นแบบ home cooking จริงๆค่ะทุกคนนะต้องมากินไม่ได้พักที่นี่ก็มากินกันได้นะคะบรรยากาศน่านั่งมากๆ